ต่อไป นายก๊อฟพิมพ์จดหมาย สามสิบ ฉบับในเวลา สิบ นาที บอยพิมพ์ได้ ยี่สิบ ฉบับในเวลา สิบ นาที ถ้าก๊อฟและบอยช่วยกันพิมพ์จดหมายเป็นจำนวน หกร้อย ฉบับ จะใช้เวลากี่นาที ก็ง่ายๆเลย สิบ นาทีถ้าช่วยกันทั้งคู่ช่วยกันก็ สิบ นาทีนี่จะได้ ห้าสิบ ฉบับ เพราะว่าก๊อฟสามสิบ แล้วก็บอย ยี่สิบ รวมกันเป็น ห้าสิบ ฉบับ ก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์ง่ายๆเลย เทียบบัญญัติไตรยางศ์ง่ายๆเลยก็คือ ทั้งสองร่วมกัน ก็คือทั้งสองรวมกันเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ฉบับ ใช้เวลา สิบ นาที เพราะฉะนั้นถ้าต้องการ หกร้อย ฉบับ หกร้อย ฉบับ ก็จะใช้เวลา ใช้เวลาเท่ากับก็ ก็ หกร้อย คูณกับ สิบ หารด้วย ห้าสิบ นะ ก็เท่ากับก็ตัดศูนย์ ตัดศูนย์ ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบ ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ก็ตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที